ค่ะสวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้เรามีปลาขาวมาให้ดูนะคะอันน้องแมมคะยกนิดนึง
ค่ะ ปลาขาวเลยค่ะ สดๆเลยนะคะ เห็นไหมคะนี่เขายังเป็นอยู่เลยนะคะ
โอ้ยังเป็นอยู่เลยโอ้
ว้าย
วันนี้ได้ปลาเยอะไหมคะเนี่ย
วันนี้ยังไม่ค่อยได้ค่ะ วันนี้ได้ปลาขาวมาแค่สองตัวสดๆเลยค่ะ
อืม อันนี้หาวิด้วยวิธีไหนคะเนี่ย
เบ็ดระแวงค่ะ
เราอุ้มอีกทีได้ไหมน้องแหม่มลองชั่งกิโลให้ดูสิเนี่ย
ค่ะ นี่ค่ะ เบ็ดระแวงนะคะ
วันนี้ราคาเท่าไหร่คะปลาขาวเรา
ตอนนี้ราคาสองร้อยค่ะ
ราคาสูง
แต่ละวันราคาไม่แน่นอนนะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวมันลื่นนะคะ เดี๋ยวชั่งให้ดูตั้งแต่ตะกร้านะคะ
อ๋อ
มีอะไรวะมั่งเนี่ย
อันนี้คือทำปลาขาวอยู่
ตะกร้าเขาสองขีดนะคะ
อ่า
อยู่ที่ห้าโลแปดทอนตะกร้าแล้วเหลือห้าโลหกค่ะ ตัวนี้ห้าโลหก
อืมอืม ก็ประมาณพันกว่าบาทนะคะ
ใช่ค่ะพันร้อยยี่สิบบาทค่ะตัวนี้
ทำเม็ด อุ้ยตาย เขายังไม่ตายเลยนะนี่นะ
ยังค่ะเพิ่งได้มาเลยค่ะเพิ่งติดเพิ่งติดเบ็ดเลย
ปกติแล้วเราเอาไปทำอะไรทานบ้างอะ
ปลาขาวส่วนมากนะคะ อร่อยทุกเมนูไม่ว่าจะเป็นต้มเป็นแกงเป็นทอดน้ำปลานะคะลวกจิ้มผัดฉ่าได้หมดเลยค่ะ
อืม น้ำของเขื่อนเจ้าพระยาตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ขึ้นมาได้สองวันแล้วลงอีกค่ะลงอีกแล้วค่ะ
ลงแล้วปลาจะเยอะหรือจะน้อย
สี่สิบลูกเป็นๆเลย
ลงแล้วจะเยอะหรือจะน้อย
ถ้ายิ่งลงไปเยอะๆน้ำไม่แห้งปลาจะเยอะค่ะ ราคาก็จะถูกลงตอนนี้น้ำมันยังเยอะอยู่นะคะ
อืม
หั่นชิ้นสวยๆ
วันนี้หมอนัดก็ยังไม่ได้กินกาแฟเลย
เอาถ้าจะให้หั่นชิ้นสวยต้องเลือกตัวที่ตายเพราะความเป็นที่ไม่
น้องแมมตัวนี้กี่บาทคะปลาขาวเนี่ย พี่พี่ขายพี่ก็
ปลาขาวตัวนี้สามโลสามโลจ้ะ
อันนี้เจ้าของปลายืนรออยู่เลยนะคะ
แต่ที่น้องแม่มา
วันนี้พี่คิดว่าจะไปทำอะไรทานบ้างคะนี่
ทอดน้ำปลา
ทอดน้ำปลาเมนูเด็ดของปลาขาวของของปลาขาวเลยนะคะนี่
ทำไมทำไมหนูเอาตัวเล็กกันนี่
นี่สามโลนะคะ ดูบรรยากาศกันนะคะนี่นักปั่นเรามาแล้ว
สวัสดีจ้าอยู่ทั้งหมู่บ้านเลยมึงอ่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
กิโลนะห้าหกอ้าวไอหมูมาซื้ออะไรหนู
เออนี่ค่ะมาชมปลาค่ะ
ปลามาซื้อปลาเล็กพอไหม
นี่ค่ะ
หกเจ็ดโลไหมนะแม่มอะไรคะ
หกเจ็ดโล
ห้าโลหกเองค่ะ
วันนี้สวายเท่าไหร่น้องแมม
ถวายสี่สิบค่ะสดเลยนะคะ
สดเลยนะคะนี่
หมูสดสดเลยนะคะคุณหมอเนี่ยสดสดใหม่ๆเลยค่ะ
นักปั่นชมเขื่อนของเรานะคะ
นี่ค่ะนักปั่นจักรยานชัยนาทนะคะ
ปั่นจากไหนไปไหนคะเล่าให้ฟังนิดนึง
ด้วยกดเป็นสัพยาค่ะ
ใช้ระยะทางกี่กิโลคะเนี่ย
สี่สิบสี่โลค่ะ
สี่สิบสี่โลนะคะอันนี้
ที่หุ่นดีอย่างเงี้ยทั้งปั่นจักรยานแล้วก็มาทานปลานะคะมาซื้อปลา
ปั่นเสร็จแล้วก็มาทานปลากันนะคะ
ปลามาที่นี่แหม่มแจกปลาทุกวัน
ใหม่ๆสดๆนะคะทอดน้ำปลาก็ได้นะคะ
ไม่น่ากินทั้งหมู่บ้านเลยนะ
เอาไปแจกเพื่อนไงคะ
เอาเลือกนะเอาชิ้นๆนะเลือกได้
สี่สิบครับสดใหม่นะคะวันนี้
คนเดียวเอาท่านนี้ก็พอ
อันนี้โลเท่าไหร่
คึกคักไหมคะยามเช้าของเราที่จังหวัดชัยนาท
ค่ะค่ะแป๊บนึงนะคะ นาชิมตัวนี้เนาะ
เอาเนี่ย
อันนี้เขาเหมาตัวเหรอน้อง
อันนี้เขาซื้อยกตัวค่ะ
ตัวนี้กี่บาทเนี่ย
ตัวนี้กี่โลอ่ะไอ้ไหวอ่ะสามโลสองร้อยยี่สิบแปดบาทเองค่ะ
ซื้อเสร็จปุ๊บทำได้เลยกลับไปลงหม้อได้เลยนะคะ
เท่าแก่
ยกตัวโลละสี่สิบ
ไหนกันบ้าง